โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมด All Star Tower Defense กันนะท่านผู้ชม All Star Tower Defense X ใช่อันนี้แหละอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากกับเวอร์ชั่นใหม่นะแต่เวอร์ชั่นเก่าผมเล่นอยู่ผมเคยเล่นอยู่ไอ้เวอร์ชั่นเก่าเล่นตั้งแต่ตอนมันเปิดมาใหม่ๆอ่ะแต่หลังๆมาผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าระบบเกม แบบมันเวอร์ไปอ่ะ เข้าใจไหมมันเวอร์ไปแล้วผมก็เลิกเล่นไปเลยเลิกเล่นแบบเลิกจนลืมไปแล้วอ่ะ เหมือนว่า map เก่ามันจะพังมั้งแล้วก็มาเปิด map ใหม่เนี่ยแหละ มาที่กลับมาเล่นไอ้โหมดนี้ก็ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกอยากรู้ระบบว่าระบบมันจะดีเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าอ่ะนะ ไปไม่มีอะไรพูดหรอกคลิปนี้อาจจะสั้นๆเพราะผมแค่อยากมา test ระบบของไอ้โหมดนี้เฉยๆนั่นแหละ วันนี้กะจะลุยแนว เนื้อเรื่องสักเนื้อเรื่องหนึ่งอะ จบสักหน่อยหนึ่งอะอยากลอง test ระบบดู เมื่อก่อนเนี่ยโคตรเล่นโคตรมันเลยเมื่อก่อนอะ แบบเวอร์ชันแบบมันไม่เวอร์นะ โอเคไป มา ขอลองดูหน่อยดิว่าระบบเกมมันจะดีเหมือนเมื่อก่อนที่มันยังไม่เวอร์ไปเลยหรือเปล่าวะ แต่ผมก็ลองไปหาไปศึกษาดูแล้วเหมือนว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะ น่าจะดีน่าจะดีระบบน่าจะดีอยู่ มีการอัพอัตโนมัติด้วยเว้ย สมัยก่อนตั้งแต่เซิร์ฟมันยังไม่พังเน่าอ่ะแบบเวอร์ชั่นก่อนอ่ะแบบไม่เน่าอ่ะแบบ damage ตัวละคร damage มอนมันยังไม่เยอะอ่ะมันสนุกอยู่นะ แต่ตั้งแต่มันอัพพวกเลือดพวกอะไรมันเยอะเกินไปแล้ว damage ไม่เยอะเวอร์วางจนแม่งพังพินาศไปหมดแล้วก็เลยไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยหาอะไรมาก สักเท่าไหร่นะ แต่เหมือนว่าตอนนี้ที่มันมากลับมาเปิดใหม่มันเหมือนจะสนใจเรื่องระบบสมดุลเกมแล้วเนี่ย damage ตีทำไมมันน้อยอะมันน้อยน้อยมาก200เลือดมอนมันต้องเลือดอย่างนี้สิวะไม่ใช่เลือดมอนแม่งเป็น10 ล้าน เหมือนเกมบางเกมอ่ะ มันจะบ้าไหมเลือดบอลบ้าอะไร10 กว่าล้าน แค่หลักหมื่นหลักพันอย่างนี้ค่อยน่าเล่นน่าสนใจหน่อย เกมนี้ผมอาจจะเล่นยาวเพราะมันเหมือนสมัยก่อนเลย มันเหมือน All Star มันสมัยก่อนเลย ไปไปไป เฮ้ยง่ายเว้ย ระดับยากเนี่ยมันก็ง่ายเหมือนกันนะ เพลงแม่งก็มันเหลือเกิน เหมือนว่าไอตัวเนี้ยจะวิวัฒนาการได้เนี่ย ไอเกี่ยวกับระบบเกมนี้พวกคุณก็น่าจะรู้กันอยู่ถ้าเกิดใครเล่นนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกเพราะเหมือนว่าจะมีคนบอกมีคนพูดไปเยอะแล้วล่ะเพราะว่ามันมีคนเล่นแล้วมีคนอัดบอกข้อมูลอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เยอะเยอะแล้วล่ะ <laughs> ผมเน้นเล่นผมไม่เน้นให้ข้อมูลน่ะ ผมเน้นเล่นของผมไปเรื่อยเปื่อยได้แหละ ไอเกมนี้ขอเก็บให้ได้หมดทุกตัวทุกตัวละครอย่างนั้นค่อยดีน่ะจะสะสมทุกตัวละคร ถ้าเกิดมีเวลาเล่นนะ <laughs> ไอ้เหี้ย มา ขอผ่านไอ้โมผ่านไอ้ด่านนี้ไปสักด่านหนึ่งอะเนื้อเรื่องหนึ่ง เอาผ่านไปสักหน่อย มอนแม่งเริ่มตึงว่ะ มอนแม่งเริ่มตึงว่ะ โอ้โหเลือดบอสปืนดึง <laughs> โอ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ easy easy อยู่ ตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ ตีเท่าไหร่วะ600แรงอยู่แรงอยู่ เย็ดเต็มหมดแล้ว หนึ่งดิ ไหวไหวไหวอยู่ไหวอยู่ ไปไปขอยาวๆขอยาวๆขอให้หมดขอเล่นผ่านไอ้นี่ก่อน story นี้ก่อน ทำไมเหมือนรู้สึกว่าด่านที่สองแค่ด่านที่สองกูยังแทบจะไม่ไหวเลยวะเนี่ย <laughs> ไอ้เลือดบอล2,000โอ้ มือได้มือได้ ทำไมเหมือน กูจะไม่ไหววะ เฮ้ยเราต้องไหววะตีตั้ง600นะ600กับ 15,000นี่มันแตกต่างกันลิบลิ่วเลยนะเนี่ย แต่ไหวไหวไหวน่าจะไหวไม่ไหวก็ต้องไหว เฮ้ยมือถึงแล้วเฮ้ยลงเร็วๆ ลง โซโลกูช่วยได้เว้ยโซโลเนี่ยโซโล เฮ้ย กูไปลุ้นตัวหาตัวดีๆมาดีกว่าวะเฮ้ย เรามาสุ่มกันสักหน่อยดิ ภารกิจเว้ย โอ้ได้เพชร โอ้ได้เพชรเยอะอยู่ได้เพชรเยอะอยู่ สุ่มได้ครั้งหนึ่งสุ่มได้ครั้งหนึ่ง โกโจว่ะ ขอลุ้นหาไอ้ตัวแรๆสัก 1% นี่สักหน่อยดิ แล้วกูจะได้ไหมเนี่ย เอาตัวอะไรเด ไม่ไอ้โกโจว่ะวะ พ่อสายเบียวกู เฮียอิจิโกะมา ไอ้นี่ร่างกำลังถูกสิงเลยนี่ว่ะ ไอ้ แม่งไม่มีตัวดีมาสักตัว เฮ้ยมีภารกิจไว้มีภารกิจไว้ ได้มา100อะได้มา100พอลุ้นได้ไหมแม่งเอ้ยไม่ได้ คอรักชั่นนะ40โอ้200 200โอ้ยลุ้นได้อีกทีลุ้นได้อีกที แม่งก็ไม่ออกมา แม่งอีจิโกะออกมาเยอะที่หายเลย ขอลุ้นค่าสถานะสักหน่อยดิ ไอตัวนี้ได้ใช้อยู่ตัวนี้ได้ใช้อยู่ลุ้นสักหน่อย มีตัวที่มันมีค่าสถานะมันดีๆกว่านี้บ้างไหม มา อันไหนมันดีสุดวะ โอ้โห 0.2 โอ้ทำไมกูเห็นสกอร์ไอ้นี่แล้วกูท้อแท้วะเนี่ยกูจะมีโอกาสได้จับไหมเนี่ย มาดิว่ามึงจะมาอุ้ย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 อะไรอ่ะ เสียหายอุ้ยเปีย 0.8 ออก ไอ้เหี้ย อันนี้ระบบใหม่นะเนี่ย มาอิจิโกะว่ะอิจิโกะ มีตัวที่ค่าสถานะดีๆบ้างไหมเนี่ย มา ดวงตา ความชำนาญโอ้โห โอ้ยเฮีย20 กว่าอันกูไม่ได้หาเหวอะไรดีๆเลยเอ้ยแต่ดีมาอันหนึ่ง โอเค มันไม่มีเลยไปไปไป น่าจะไหวอยู่ได้ไหวอยู่ ได้อีจิโกะมาแล้วมันจะช่วยอะไรกูบ้างมะ มันจะช่วยกูได้บ้างไหมเนี่ย มันต้องช่วยได้บ้างนะวะ ถ้าช่วยไม่ได้กูก็ไม่มีปัญญาชนะละ ไอ้ตัวนี้นี่มันจำเป็นสุดๆไปเลยเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ตอนต้นเกมมากเลยเนี่ย ชื่ออะไรวะควินซี่อ่ะชื่ออะไรวะในเรื่องบีเทวรณะเนี่ย ลืมไปละ ลืมแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย แล้วกูพูดมากทำไมเนี่ย เอาไว้เอาไว้ เอาไว้วางตัวเนี่ยไว้ 8.5 กูเฮ้ย 0.8 กู มันน่าจะส่งผลอะไรบ้างล่ะวะ โอ้โหเลือดมันลักหลักพันเว้ยมันพอไหวพอไหวอยู่ พอไหวอยู่ เฮ้ยอาจจะได้ผลอาจจะชนะแบบชิวๆ โอ้โหทำไมเลือดมันเด้งขึ้นมาเยอะจังวะ จากพันกว่ามึงเด้งมัน 2,500 ได้ยังไงเนี่ย โอ้ วิ่งช้าๆหน่อยวิ่งช้าๆหน่อย โอ้วางครบยังเนี่ยโอ้ยยังเหลือ โอ้โห แม่งเลือดมอนมือ7ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เอาเร็ว รีบตีให้ตายเร็ว จะได้ไป อย่าจบสักที เสียงเพลงมันก็สนุกดีนะ เพลงจากเรื่องดราก้อนบอลใช่ไหมเนี่ย มานั่งฟังเพลงมันก็สนุกสิ เฮ้ยไม่ใช่ดิไอ้ตึงๆนี่เพลงจากวันพีซที่ว่า เนี่ยใช่เลยเนี่ย กูเข้าใจผิดเป็นดราก้อนบอลได้ยังไงวะเนี่ย เสียงเพลงชนเผ่านี่ว่า นั่งไปนั่งฟังไปฟังมาก็เพลินอยู่ นั่งฟังเพลงมันกอกหูอยู่สักพักใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> ด่านหนึ่งมันก็จบนานอยู่นะเนี่ย ได้ยินเสียงเพลงแล้วรู้สึกอยากจะไปหาการ์ตูนมังงะอ่านเลย อ่านวันพีซอ่านสักหน่อยเลย ไม่ได้อ่านมาแล้วหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยได้อ่านละ จบให้กูหน่อยเถอะ จบนะ เลือดบอสแบ่งปลาไป20,000แล้วเนี่ยตอนเนี้ย กูบอกคลิปนี้มันจะคลิปสั้นๆไม่ใช่ว่าคลิปเนี่ยมันล่อปลาไป20 กว่านาทีแล้วเนี่ย ตูจะตัดมาเหลือประมาณกี่นาทีเองเดี๋ยวดูตัดทิ้งเฮี้ยเลยบอกเลย โอ้ยจบให้กูสักทีเหลืออีกด่านหนึ่งใช่ไหม ไปต่อไปต่อ เอาตึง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  ตึงตึงตึง ไอ้เหี้ย เพลงมันติดหูจริงนะ ฟังนั่งฟังไปตั้งสักพักใหญ่แล้วเริ่มเพลงเริ่มแล้วติดหูแล้ว ตอนอยู่หน้าล็อบบี้ผมก็ได้ยินเสียงเพลงเพลงหนึ่งที่แบบมันโคตรคุ้นเคยหูอ่ะแบบมันเป็นเสียงเกมสมัยก่อนอ่ะชื่อว่าเกมอะไรวะX-Shot อ่ะพวกคุณเคยเล่นไหมเกมเก่าเก่ามากเก่าจนเก่าแก่ มันเป็นเพลงตอนอยู่ในห้องแชทอ่ะ เพลงมันเก่าอ่ะ ฟังแล้วแม่งคิดถึงชิบหายเลยแต่ไม่รู้แต่ไม่อยากจะกลับไปอ่ะ มันเป็นเกมคนรวยอะนะไอเกมนั้นอะไอเกม X-Shot อะ คนจนอยู่ยากก็บอกเลยเกมนั้นอะ แต่ไม่รู้ไอ้เกมนั้นมันปิดไปแล้วหรือยังอะเพราะมันนานมากแล้วล่ะ อ้าว ช่วยรีบยิงหน่อยกันหน่อยได้ไหม เอา เลือดมอนธรรมดา 4,000 โอ้โห โอ้ โอ้ ทำไมเหมือนมีแววว่ากูจะไม่ผ่านวะเนี่ย ไปถึงไปได้เอา ตีหน่อย ตีหน่อยตีหน่อย10,000เอง อึดใจเดียว เอา กะผ่านผ่านยังไงก็ผ่านยังไงก็ผ่าน ไม่เฮียจบสักที กูนั่งฟังเพลงไอ้ตึงตึงตึงเนี่ยมาตั้งนานสักพักใหญ่ละ ขอไปลุ้นตัวสักหน่อยสิก่อนจบ ขอตัวลุงสักตัวหน่อยดิ โอ้ได้เพชรเยอะที่ผายเลย เพชรโอ้โหได้เพชรมาเยอะมากอ้าวโกโจกูหายไปไหนเนี่ย เจ๊นี่ใครเนี่ย ดาวศุกร์ ขอลุ้นเจ๊นี่หน่อยดิ โอ้ ไอ้เท่าแก่เมื่อกี้มันคือเรื่องจากนารูโตะใช่ไหมไอ้คนที่นารูโตะมันไปกิน ราเมงบ่อยๆอ่ะใช่ไหม ใช่เลย โอ้ย มาสองตัวแล้วนะ ไม่ได้ตัวลุงสักตัว โอ้ยังต่อได้20ยังต่อได้20ยังต่อได้อีกครั้งยังต่อได้อีกครั้ง นี่เท่าแก่ เท่าแก่จะมาอะไรนักกระดาวะเนี่ยเท่าแก่ แม่งบ่าไม่พักเลยโอ้โห แม่งหมาไม่พักจริงๆเนี่ยเท่าแก่ โอเคโอเคท่านผู้ชมผมต้องขอจบไว้นี้ก่อนนะผมกินส้มไปโลนึงแล้วตั้งแต่นั่งฟังเพลงไอ้ตึงตึงตึงนั่นนะ โอเคโอเคผมต้องขอจบไว้นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอไปเก็บเลเวลแล้วหาข้อมูลเพิ่มสักนิดหน่อยโอเคบาย